ครับตอนนี้เรากำลังลงจากกระเช้านะครับท่านผู้ชม เห็นข้างล่างก็คือบ้านนะครับ บ้านของผู้คนที่นี่นะครับ
และสกีเขาลงไปจนถึงพื้นแล้วเห็นป่ะ
อืมเห็น
เนี่ยเขา skiing to the ground
ใช่เขาเขาลงลงไปถึงพื้นเลยแล้วก็มาขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
โอ้เห็นวิวสวยเลย แล้วสถานีรถไฟเห็นไหมเนี่ย
อันนี้ไฟตรงนั้นไง เห็นรถไฟจอดอยู่ไหม
เห็นรถไฟใช่ ตรงไหนอะ
ข้างบนนั่นไงที่รถไฟจอดอยู่อ่ะ เห็นเปล่าเงยหน้าขึ้นมานิดนึงนู่นตรงบ้านสีน้ำตาล
ตรงไหนวะ อ๋อ คันเดียวอ่ะ
ใช่ ฮัลโหล อันน่า
นี่เราลงจากกระเช้าอยู่นะครับท่านผู้ชม
อืม ทุกคนก็จะสกีกันตรงนี้ทางมันแบบแคบมาก
มี hotel ข้างล่าง เห็นเห็นบ้านพักหรอไหม
อยู่ข้างหลังโบสถ์ตรงนู้นเนี่ยเห็นอยู่
เห็นโบสถ์ด้วยนะครับ
อืม
ตอนนี้เราเข้าสู่สถานีแล้วครับ แล้วเราขึ้นอีกได้ไหม เสียตังค์ เราใช้บัตรเดิมขึ้นอีกได้ไหม
ไม่รู้อะ
เสียตังค์ไหม
ไม่แน่ใจ
มันได้กี่รอบอ่ะ รอบเดียวอ่ะ
ถามเขาดิ
ไม่กล้าถาม
ลองตีดูดิถ้ามันเขียวก็ได้
เออ แล้วเดี๋ยวออกไปแล้วก็ลอง
ก็ลองดูถ้ามันตีแล้วมันเขียว
ลอง
เฮ้ย ไม่กล้า
ก็ได้
ลองก็ได้อีก
ลองอ่ะ
แต่ฉันว่าเธอไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว ฉันจะไปดูซีรีส์แล้ว
ได้วิวเห็นวิวเขาวิวบ้าน ก็สวยสุด
ครับ เราถึงกราวแล้วนะครับ คลื่นกราวแล้วครับ ออกด้านไหน ด้านนี้เหรอ โอเค thank you so much
Thank you so much.
Thank you very much. Thank you. Bye bye. Thank you. Bye bye.
ฉันจะลงยังไงเนี่ย
หิ้วลงไง
อันนี้มันเข้าได้ไหมเนี่ย
วันนี้เขาเปิดให้เขาเปิดให้
Thank you so much.
โอเค thank you.
อ๋อ
โอ้เขาช่วยเราได้ดูเลย บริการดีมาก นี่เขาช่วยให้หาทางออกได้ ลงลิฟต์ โอเค thank you thank you so much อ๋อสำหรับสูงอายุ เป็นทางไหลลงนะครับ อันนี้ที่ซื้อตั๋วเมื่อเช้านะครับ อันนี้ก็มีราคาบอก ซื้อตั๋ว